กระต่ายตัวละสองร้อยเอง อาหารถุงหนึ่งสามสี่ร้อยแล้วอะ
ครับ
อาหารแพงกว่าตัวกระต่ายอีก
ใช่
ค่ารักษาแพงกว่าตัวกระต่ายอีกคือคนที่คิดอย่างนี้นะคือคนที่ไม่เคารพชีวิต
<laughs> ไม่เคารพชีวิตครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะไม่ไม่เคารพชีวิต เพราะว่าหนึ่งชีวิตค่าเท่ากัน เราไม่สามารถตีมูลค่าได้ ไม่ว่าจะแพงหรือว่าจะถูกแต่นั่นคือหนึ่งชีวิต
โอเคนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับพี่อ้ำ Pamornchai Supply นะครับผมสวัสดีครับพี่อ้ำสวัสดีครับแล้วก็พี่หมออ้อยนะครับ
สวัสดีครับสิงห์ครับ
สวัสดีครับ
ผม พี่อ้ำครับวันนี้ผมสงสัยว่างานนี้เนี่ยคืองานอะไรครับพี่อ้ำเกี่ยวกับอะไรครับผม
ครับ งานนี้เราใช้ชื่อว่างาน Cuni Chef Experience นะครับ คืออ่าเป็นงานที่เราจะยกระดับสุขภาพและสวัสดิภาพของสัตว์ มันต้องเข้าใจว่าในอดีตเนี่ยสุขภาพของสัตว์กลุ่มนี้คือกลุ่ม fibrovore ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายแกสบี้ชินชิล่าเดกูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ค่อยเข้าใจกันสมัยก่อนเลี้ยงซื้อมาก็ตายซื้อมาก็ตาย แล้วเราเลยกลายพูดว่าสัตว์พวกนี้อายุสั้น
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็โดยคุณหมออ้อยเป็นผู้นำและทางผมก็เอาอาหารที่แบบว่าอาจจะแพงหน่อยในยุคนั้นนะเข้ามาขาย
อ๋อ
อืม
ก็ทำให้อายุสัตว์มันยาวขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเรารู้แล้วว่าสุขภาพสัตว์มันดีขึ้น
อืม
ก็ขาดอีกอันหนึ่งครับคือสวัสดิภาพ และหนึ่งใน Five Force Model สวัสดิภาพก็คือการทำให้สัตว์เนี่ยมีพฤติกรรมตามธรรมชาติที่เขาควรจะเป็น
อืม
คือตอนนี้เราเลี้ยงเขาขังไว้
อืม
แล้วก็จำกัดด้วยอาหารเพื่อให้เขามีสุขภาพดี มีอายุยืนยาว แต่หารู้ไหมว่าสวัสดิภาพเขาว่ามันลดลง งานนี้ก็จะเป็นการที่เราจะเอาเชฟนะครับ ที่ทำอาหารกระต่าย มามาสาธิตให้ดูว่าทำยังไงนะที่คุณจะแปรรูปอาหาร packaging food อ่ะมาเป็นอาหารที่เหมาะสมกับสุขภาพเขาเพิ่มขึ้น
โอ้โหื
อ ม
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็โอ้โหอยากจะเห็นแล้วนะครับผมว่าสุขภาพสัตว์แล้วก็สัตว์ที่มีสวัสดิภาพที่ดี
อ่า ครับ
ผักอะไรบ้างที่กระต่ายกินไม่ได้
ผักบุ้งผักกาดขาวงดนะครับอ่า
งดเหรอครับ
ถ้าคนคนคนในอดีตนะ กินเลี้ยงกระต่ายแล้วให้ผักบุ้งอ่า
คือต้องบอกว่ากินได้ไหมกินได้
อ๋อ
กินได้ครับ
แต่ถามว่ามันจะดีกับชีวิตเขาไหมอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเป็นเน้นหญ้าเป็นหลักนะครับในในธรรมชาติเนี่ยกระต่ายจะกินวัชพืชกินหญ้าเขาไม่ได้ไปกินผักกาดขาวเขาไม่ได้ไปกินแครอทถูกไหมฮะทำไมเราถึงคิดว่าเอ๊ะกระต่ายต้องกินแครอท
ครับ ครับ
เพราะว่าการ์ตูนเขาทำให้เราเข้าใจอย่างนั้นคือบักบันนี่เนี่ยตื่นมาถูกไหมถือแครอท
ครับ
คือมันทำให้เราเข้าใจว่ากระต่ายต้องกินแครอทจริงๆแล้วแครอทไม่ใช่อาหารหลักแต่ว่าเป็นเหมือนกับขนมเสริมให้เขากินได้
เป็นขนม
อยากจะถามสอบถามพี่อ้ำหน่อยครับว่าพี่อ้ำครับผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยเขาแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่อยู่ท้องตลาดยังไงบ้างครับพี่อ้ำ
ครับของ Versele-laga เรานะครับเราใช้ชื่อ cuni เป็นหลักคำว่า cuni เนี่ยมันแปลว่ากระต่ายด้วยว่าของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องการ
อ๋อคุณนี้
research เป็นหลัก จะแตกต่างจากคนอื่นเขาเราจะไม่เริ่มเริ่มจากว่ากระต่ายชอบกินอะไรเราจะดูว่ากระต่ายในธรรมชาติเขากินอะไรแล้วก็มาทำ
อ๋อ
research
อ๋อ
ครับผมดังนั้นเนี่ยในสินค้าของเราเนี่ยก็จะเน้นเรื่องสุขภาพนะครับใน Complete เนี่ยอย่างที่อาศีเห็นเนี่ย Complete เนี่ย จะเป็นลักษณะของการเน้น functional คือเพื่อสุขภาพเพื่อ
อ๋อ
health ของเขาโดยเฉพาะ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเหมาะกับสุขภาพในกระต่ายในแต่ละยุคแต่ละวัยนะครับแล้วก็เราก็จะมีการบอกถึงว่าปริมาณการกินต่อวันควรจะเท่าไหร่
อืม อ๋อ
นะครับ หลักๆเราก็จะมีแบ่งเป็น Complete แล้วก็ Nature และ Nature เองก็ยังแตกเป็นย่อยมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Nature Original Nature ธรรมดา Nature Fiber Food นะครับ
พี่อ้ำฝากถึงคนที่เลี้ยงกระต่ายหรือว่าอยากจะเลี้ยงกระต่ายเห็นคลิปนี้แล้วอ่ะไปจตุจักรซื้อกระต่ายมาเลี้ยงเลยอ่ะก่อนที่จะเลี้ยงกระต่ายเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างก่อนครับพี่อ้ำ
คืออย่างนี้ครับเลี้ยงสัตว์อะครับเหมือนกันหมดทุกคนเนี่ยเวลามาถามผมเนี่ยอยากจะเลี้ยงนู่นนี่เนี่ยผมจะบอกเลยว่าอย่าไปเลี้ยงครับคำตอบแรกเลยคืออย่าเพิ่งเลี้ยงครับอย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยง
อย่าเพิ่งเลี้ยงเลยเหรอ
อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าคุณรู้จักเขาดีพอ
<laughs> โอ
นะครับ
้
โชคดีครับมีอย่างอาศีหรืออย่างหมอคุณหมออ้อยเนี่ยก็ทำคลิปทำอะไรมากมายผมว่าไปหาความรู้ก่อนครับหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขากินอะไรพูดง่ายๆคือปัจจัยสี่ต้องมีให้ครบอย่าไปเลี้ยงแล้วก็บอกว่าพอถึงวันหนึ่งเขาไม่สบายบอกอุ้ย รักษาแพงกว่าค่าชีวิตเขาอีก
อันนี้ผมเจอบ่อยมากเจอเจอบ่อยมากกระต่ายตัวละสองร้อยเอง
เจอบ่อยไหมหมอครับ
อาหารถุงหนึ่งสามสี่ร้อยแล้วอ่ะ
ครับ
อาหารแพงกว่าตัวกระต่ายอีก
ใช่
ค่ารักษาแพงกว่าตัวกระต่ายอีกคือคนที่คิดอย่างนี้นะคือคนที่ไม่เคารพชีวิต
ไม่เคารพชีวิตครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะเขาไม่ไม่เคารพชีวิต เพราะว่าหนึ่งชีวิตค่าเท่ากัน เราไม่สามารถตีมูลค่าได้ ไม่ว่าจะแพงหรือว่าจะถูกแต่นั่นคือหนึ่งชีวิต ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดจะเลี้ยงสัตว์นะฮะต้องคิดให้ดีก่อนว่าเราจะรักษาเราจะเลี้ยงดูเขาไปจนหมดอายุขัยเขาได้หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าไม่ได้อย่าเลี้ยงครับ
อย่าเลี้ยงครับอย่าเลี้ยงครับ
อืม
แล้ว